แล้วช่วงนี้ก็
อ่ะตอนนี้ครับมีกิจกรรมสุดเด็ดนะครับ มาบอกกันด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
นี่เลยซัมเมอร์นี้นะครับ ก็เป็นมาทำเนียนเป็นพิธีการเอ้ยพิธีกร
พิธี กร YAAK MUSIC SPACE นั่นเองนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยนะคะก็เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ
ครับ
เข้าไปดู playlist นะคะใน
เออเออเออ
Facebook ของ YAAK TV นั่นเองนะคะว่ามีรายชื่อเพลงอะไรบ้างใช่ไหม
เออ อ่า
เสร็จแล้วนะคะ ก็ถ่าย CLIP VIDEO นะคะ แบบว่าเหมือนกับแบบส่งเข้าเพลงอ่ะเหมือนที่เราทำกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะพี่บิ๊ก
อ่า ใช่ถูกต้องนะครับผมนะฮะก็ชื่อแคมเปญนะครับ YAAK Music Space MC TRY OUT นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ก็ไปดูนะฮะรายชื่อเพลงเสร็จปุ๊บก็ลองส่งเข้าเพลงอัดคลิปมานะครับ
ใช่
เสร็จปุ๊บก็เอามาลงไว้นะครับที่
YouTube
ลง YouTube เสร็จดึงลิงก์มาแปะไว้ที่ Facebook YAAK TV เหมือนเดิมเลยนะครับเสร็จปุ๊บคลิปไหนนะฮะที่เด็ดโดนใจแซ่บเวอร์ส่งเพลงได้เลิศนะฮะเราก็จะเลือกคลิปนั้นนะครับตัดมาในรายการเรานะครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว
เพื่อส่งเพลงเพลงนั้นนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ยังไม่พอครับ ถ้าสมมุติว่าเราเห็นว่าคนไหนนะครับ มีแววการเป็นพิธีกรสูงส่งมากนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เราก็จะเรียกมาครับผมนะฮะเพื่อมาซ้อมนะครับ มาลองTRY out นะครับ มาลองเป็น MC จริง ๆ กันดูนะครับถ้าสมมุติถูกใจปุ๊บก็มาเป็นพิธีกรจริง
ใช่แล้วค่ะ
ๆ เลยนะฮะ